มดดำเยอะ
สวัสดีครับ ผมผู้พันชูนะครับ หรือผู้พันกฤติเดชคุ้มสวัสดิ์นะครับ เจ้าของช่อง แมงดานาชาแนลนะครับ วันนี้ต้องมาขออนุญาตชี้แจงกับสมาชิก FC นะครับที่อยู่ทางบ้าน วันนี้จะขออนุญาต ทาง FC นะครับ เปลี่ยนจากช่อง แมงดานาชาแนลเป็นช่องน้าชูชาแนลครับ ในชื่อใหม่คือ น้าชูชาแนลนะครับ ก็อยากจะฝาก ทาง FC พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่วัดดอยธรรมเจดีย์ครับอยู่ด้านหลัง นะครับ ซึ่ง วัดนี้ก็ตั้งอยู่ที่ อำเภอโคกศรีสุพรรณครับ จังหวัดสกลนคร นะครับ ผมเองนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมานะครับ เยี่ยมพี่น้อง ยูทูบเบอร์นะครับ และก็พี่น้องบ้านกกอก ก็เลยถือโอกาสครับ เดินทางมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็เป็นการเปิดช่องน้าชูชาแนลในวันนี้ครับ พี่น้องครับ ถือเป็นโอกาสดีนะครับ วันนี้เปิดตัวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เปิดตัวกับวัด นะครับที่มีชื่อเสียงนะครับ ซึ่งท่านพระอาจารย์แบนเองท่านก็ถือว่าเป็น เพชรน้ำหนึ่งนะครับ สายหลวงปู่มั่นนะครับ ในจังหวัดสกลนคร วัดดอยธรรมเจดีย์แห่งนี้ครับ พี่น้องครับมีพื้นที่ที่ กว้างขวางนะครับ แล้วสวยงามมากนะครับ ธรรมชาติร่มรื่นนะครับ พื้นที่เป็นหมื่นๆไร่ครับพี่น้องครับ นะฮะ จากที่พี่น้องเห็นสายตาที่พี่น้องได้เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นพื้นที่โดยรอบบริเวณเจดีย์นะครับ ซึ่งพื้นที่จริงๆแล้วพื้นที่รอบวัดนั้นกว้างขวางกว่านี้ครับพี่น้องครับนะฮะจะเห็นว่าสะอาดสะอ้านแล้วก็สวยงามมาก นะครับ ผมเองนะฮะ ในฐานะที่นะครับนับถือนะครับในบวรพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับ ก็ถือโอกาสมาเปิดช่องน้าชูชาแนลนะครับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับสิ่งที่นะครับ ตัวเองเคารพนับถือนะฮะ แล้วหลังจากนี้ครับ ก็จะได้กลับไปที่หมู่บ้านกกอกนะครับ วันนี้ผมมาที่หมู่บ้านกกอกเนี่ยเพื่อมาให้กำลังใจนะครับ กับพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับ พี่น้องที่บ้านกกอก รวมถึง ลุงพลนะครับด้วยนะครับ ในฐานะที่ ใกล้เคียงกับวันเกิดก็คือวันเกิดเป็นวันพรุ่งนี้ครับ ถือโอกาสเดินทางมากับทีมงาน เยอะแยะครับ วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันก็คือช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับ ช่องเอ็มเดอร์สตูดิโอนะครับ ช่องหมอหนุ่มกกอกนะครับ ช่องไทยบ้านนอกเด้อนะครับ ช่องมะต๋อยนะครับ
บ่าวต่อยชาแนล
บ่าวต๋อยชาแนลนะครับ ถ้ายังไงผมนะครับในฐานะเจ้าของช่องน้าชูชาแนลขอฝากช่องไว้กับมิตรรักของช่องต่างๆ ที่ผมได้แนะนำไปเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ในภารกิจที่นะฮะผมผู้พันชูหรือน้าชูได้เดินทางไปถ่ายคลิป แล้วต่อจากนี้นะครับก็จะได้นำคลิปดีๆนะครับ ที่มีประโยชน์มีสาระนะครับ มีทั้งความสนุกสนานความบันเทิงนะครับ ควบคู่ไปกับพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะครับ อยู่ในช่องด้วย ยังไงผมฝากด้วยนะครับ วันนี้ถือโอกาสเป็นการเปิดตัววันแรกเลยครับ วันที่ 16 สิงหาคมนะครับ 2564 เป็นวันที่จะกำเนิดนะครับ ช่องน้าชูชาแนลฝากไว้ในอ้อมใจของ FC ทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ